ทุกคนมื้อนี้มากินตำบักหุ่งกันเด้อค่ะ นี่ข้าวเที่ยงมื้อนี้ทุกคนข้าวเที่ยง ก่อนอื่นเราก็เดี๋ยวสิกินน้ำก่อน ทุกคนรู้บ่ว่าข้อแตกต่างระหว่างคนไทยกับคนลาวนี่เขาเอิ้นว่าจั่งใด หลอดนี่ภาษาคนภาคอีสานนี่เขาเอิ้นหลอดแม่นบ่ แต่ว่าคนลาวนี่เอิ้นว่าท่อดูด ท่อดูดนำ แล้วก็คนลาวนี่เขาจะออกเสียงตามมาตราตัวสะกดเลยเดะทุกคน เพราะว่ามันเป็นเสียงสั้นเขาก็ออกเสียงสั้นเลย คือคำว่าน้ำนี่ มันเป็นเสียงสั้นแม่นบ่ แต่ว่าคนไทยเอิ้นว่าน้ำ แต่ว่าคนลาวนี่เขาจะเอิ้นว่านำ เอานำมาให้แหน่จั่งซี้ มาให้แด่ แล้วก็น้ำแข็งบ้านเราเอิ้นน้ำแข็งบ่ คนลาวเขาเอิ้นน้ำก้อน น้ำก้อน น้ำก้อนนี่คือน้ำแข็งเด้อทุกคนของภาษาลาวเนาะ เออ แล้วก็หมากพริกนี่ คนไทยเอิ้นหมากพริก แต่ว่าคนลาวนี่เขาก็เอิ้นตามโตเลยคือว่าหมากเผ็ด หมากเผ็ด แล้วก็หมากเล่น คือมะเขือเทศเนาะทุกคน นี่ คนลาวกับคนไทยก็เอิ้นต่างกัน ช้อน เขาก็เอิ้นว่าบ่วง คนลาวน่ะบ่วง อืม บ่วงก็คือช้อนนะทุกคน ตำบักหุ่งเขาก็เอิ้นคือกันกับเรานี่ล่ะทุกคน ตำบักหุ่ง แซ่บ ตำบักหุ่งบ่ค่อยเผ็ดปานใดทุกคน ช่องอื่นอาจสิเน้นผัก แต่ว่าช่องข้อยบ่เน้นผัก เน้นกับอย่างเดียว บอกเลย <laughs> นี่ หนังไก่ทอด ยั่วๆ แล้วก็ปลาแห้ง ปลาแห้งนี่มาจากกาฬสินธุ์เด้อทุกคน คุณยายเอามาฝาก นี่ ทิชชู่ คนลาวเขาเอิ้นเจียอนามัย เจียอนามัยเด้อทุกคน อืม คนลาวเอิ้นเจียอนามัย คนไทยเอิ้นทิชชู่ เช็ดปากคือกัน มาเด้อค่ะทุกคน มากินข้าว ใส่ช้อนซดจักบาทก่อน แซ่บ บ่เน้นผัก เน้นกับอย่างเดียว ตามด้วย ปลาแห้งคุณยาย แซ่บลงโต
Bring back the summer.